มาครับ ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าติดต่อได้ที่เพจฟีฟ่าไทยแลนด์คอยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกตั้ง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ มาโหมด draft ครับ คือไม่ใช่ว่าไม่ทำครับ คือทำแบบทำทำตลอดครับ แต่ว่าปัญหาก็คืออย่างที่บอกไป ไอ ดี เก่ามีปัญหาครับ แล้วก็ ไอ ดี ใหม่นี่มาชนะหนึ่ง win ครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ เรามาครั้งที่สองกันดูทีมทีมครั้งนี้โคตรดีดูผม draft ได้ครับ มาดูกันเลยกองหน้าเป็นสเตอร์ลิตฟาวเกาครับ มีฮาซาที่เป็น แอล เอ็ม แต่ต้องเล่น ซี เอ เอ็ม ครับ แล้วก็มีคูตินโญ่ภาคนี้เก่งมากเดอะบอยเก่งโคตร แล้วก็อิลอิลเลอร์หรืออิลแลสักอย่างครับ เป็น ซี ดี เอ็ม ก็ใช้ได้ครับเกิร์ซูมา inform ครับ อันนี้แมงกาล่าครับ แล้วก็คีแลนกิฟก็เก่งครับซาบาเลต้าก็กลางๆ แล้วก็ยังมีตัวสำรองอย่าง เปโดนี่ผมว่ามันเก่ง แต่เอาไว้ใช้ฟาวเกาก่อนแล้วกันครับ แล้วก็อื่นๆก็พอมีนะอเล็กซิสก็มี ถือว่าพรีเมียร์ลีกค่อนข้างจะเยอะเลยครับ แจ่มมาก แล้วก็ผมมาถ่ายเปิดก่อน ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาคนเล่นได้เมื่อไหร่ครับ เพราะว่าแม่ง มันไม่ค่อยมีคนเล่นครับ draft ของออนไลน์ครับ ยังไงก็รอกันหน่อย จริงๆ คนดูอ่ะไม่ต้องรอครับ ผมเนี่ยต้องรอ หามาแบบ สามสี่ วันครับกว่าจะเจอ โคตรเหนื่อย ไม่น่าเชื่อครับ ว่าจะเจอแล้ว โอ้โห ผมใส่สีฟ้าแล้วกัน กว่าจะเจอ แบบ <laughs> แบบ แต่ก็ถือว่าเร็วนะ ครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมง แต่ปกติผมหาเป็นชั่วโมงยังไม่เจอครับ ทางนี้ก็ เดี๋ยวขอดูทีมเขาก่อน ไม่รู้เขาใช้ทีมอะไร แล้วทำไมไม่กดเนี่ย มาแล้ว ป้าบ สี่สี่สอง มีโด กองหน้าก็เป็น อีโกอินกับคาวานี่ครับ อืม ตัวมาจากลีก ลีกอิตาลีเหรอวะ แต่ทางทาง <laughs> ทางซ้ายมันเป็นสเปนไม่ใช่เหรอวะ ผสมผสมครับ จัดมา
It's a great view for us, the commentators, as we welcome you to
อาริอัน อารีนา
this uh, marvelous stadium in Munich, the Allianz Arena.
มา
And Alan Smith enjoying the view as much as me, Martin Tyler.
ได้เล่นสัก ที เอามาถึงก็ส่งเลยเหรอ ป้าบ ออกไปก่อนครับ
For the home side, Thibaut Courtois starts in goal. Kieran Starts with Pablo Zabaleta in the fullback positions.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Kevin De Bruyne plays with Coutinho in the centre of the park.
ตัด บอลโอ้โห เดี๋ยว
In attack, Daniel Sturridge partners up with Falcao.
มา มา กระโดดเซฟและรับ ทีโบกูตัวบอกเลยว่าแม่งโคตรเหนียวครับ เหนียวชิบหาย
Zabaleta.
ซาบาเลต้าแทง
Falcao.
ฟาวเกาโอ้โหเกือบ
Espinosa.
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
Ronaldo looking for room in a wide position.
อย่า โด โดใจเย็นนะโด โด โดใจเย็น โดใจเย็น
Well, it looked promising there in that wide area, but the defender's done well.
อึ
Falcao.
อุ๊ยอ้าว อ้าวอ้าว วิ่งดิเตอร์ อุ๊ยโดนเสียบเฉย ฮาซา มันต้องถึงข่าวฮาซาฮาซาแทงให้ฟาวเกาฟาวเกาหลุดล่อเป้าอย่างนี้ฟาวเกาต้องล็อกอุ๊ย
And he went,
โอ้โหนึกว่าจุดโทษ
diverted it away.
ตัดบอล ภาคนี้ได้จุดโทษง่ายด้วย
Gary Medel.
เดี๋ยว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  อ้าว
Well, we've got an interesting match up here. Eden Hazard against Cristiano Ronaldo.
ตั้งบอลก่อน ครับ ตั้งค่อยๆเซตเกม
Eden Hazard is
One of the best exponents of it.
เอาชิบ หาย ใครวะเนี่ย
One or two tackles early on.
ฟาว
He's given the free kick here.
ฟาวเลยฟาวนี่เสียฟาวกันง่ายนะ
Going to get his message across the ref.
โดยเฉพาะในกรอบเขตโทษครับ ไม่รู้เป็นอะไรเสียโคตรง่ายครับ
Coutinho. It's a real tussle between the two of them.
เดี๋ยว ดิ
Try and get the ball.
อุ๊ยแหลกนิดนึงโอ้โหเปิดตั้งนานแล้วเพิ่งมาอ้าวไม่ล้ำเว้ย
Falcao.
อ้าว
Very good challenge.
โทษ
Benoit Tremoulinas.
โทษ
Here's Cristiano Ronaldo.
ตัด บอล
Felipe Melo. Higuain.
ตัดบอล บางโอ้โหแมงกาล่าไม่ใช่เคิร์ซูมานี่หว่า
Free kick given.
อ้าว
Having played the advantage, he's now going back to deal with the infringement that he could have blown for.
เหลือง เลยเดอะบราย เอาได้ฟรี คิกเว้ย
And the offender's going to get a yellow card.
เอา เอาเอาเอา เกือบ
Yeah, I wonder whether he thought he got away with that because the play was allowed to go on, but no, he sees yellow.
ส่ง ก่อน ไป
Gökhan Inler.
วิ่ง วิ่ง โห เอ้ยไม่ถึง
Able to make a good interception. Medel.
ใจเย็นๆ เอ้ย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 อีโกอินใจเย็น
Higuain.
เอ้ย อ้อเกือบ ผมเคยแค่วิ่งเบียดแค่นั้นได้จุดโทษด้วยนะ แค่นั้นก็ได้จุดโทษแล้ว ใจเย็นๆนะครับ
Falcao.
ฟาวเกาไม่ใช่ฮาซา โอ้โหเสียเลยฮาซา
Ball's gone again. He's coming forward with some danger.
ชิปชิปโอ้ย
Cavani!
เกือบ
Goalkeeper didn't have to move to make that save.
แผนนี้ไม่ค่อยถนัดเลยเว้ย <laughs> โพดอ้าง ฮาซาโชพิว ฮาซาโชพิวฮาซายังได้
Maybe the cross. Now Eden Hazard,
อึ
the cross.
โอ้โห กองหน้าตัวเล็กคู่ เอาเอาเอาเฮีย เหมือนจะไม่ดีแต่แบบก็ยังได้ยิง ออกไป
Now a throw-in.
ทุ่มมา ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มันไม่มีปีกอะครับ บางไว้ เปิดไปเกือบไม่ดี ไอ้ ฟาวเกา อย่าเพิ่ง เดอะบรอยเอาไม่ใช่นี่หว่า
Very good passes. This team are passing the ball beautifully.
อือ ใจเย็น ตัดให้ได้ โอ้ส่งโคตรเบา ใจเย็นตัดให้ได้สวยมาก วิ่งไปช่องนี้บังไว้ก่อน บังและล็อกเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันสามดาวเหรอวะ ตัดสวยมาก อุ้ย โอ้โหมันเสียบจอยสั่นเลย ดึงไว้ก่อนดึงไว้แล้วแย่งแย่งและส่งส่งแล้วเข้ากลาง โอ้โหพุ่งเสียบขนาดนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหทำไมตวัดส่งแค่นี้วะชิบหายเอายังได้อยู่ บังไว้ก่อนบังและส่ง ฟึบ โคตรเนียน โคตรเนียน ส่งไปเอ้า ส่งแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัด อ้าวเกือบ อุ้ย หลบได้สวย ฮาซาเอ้าจะส่งให้ฮาซาโอ้โหล้ำหน้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เปิดให้ฟาวกาวโอ้ไม่ใช่สเตอร์ลิตสเตอร์โอ้โห น่าจะเอาลงก่อนครับแต่ถ้าเอาลงหลังแม่งถึงตัวแน่ๆ อุ้ย นึกว่าส่งสั้น เดอะบรอย ตัดตัดสวย มา เดี๋ยว เดี๋ยวผมฟาวเกาไม่ค่อยผิวเลยครับ ระวังจุดโทษนะเว้ย อือ เรียบร้อยครับดานิเอลสเตอร์ลิด ฟาวเก่าไม่ค่อยผิวเลยครับมันจบสกอร์โอเคอยู่ นั่นแน่กอริล่าสเตอร์ลิดนี่ก็ ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันคมแค่แค่เท้าซ้ายครับแต่ลูกนี้มันยิงยังไงยิงเท้าขวาหรือแปด้วยซ้ายวะเอ้าให้ดูแค่นี้ แต่ไงก็เรียบร้อยไปแล้ว ขึ้นนำแล้วครับ จะเลี้ยงใส่อีกแล้วเหรอ สกัด อือ
Two extra minutes.
ไป เอา
Espinosa.
อาซาเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่ เก็บก่อน
Kevin De Bruyne.
มา มีแหลกนิดนึงครับ เติม โอ้
Free kick given by the ref.
ตายเลย เหลืองแดงไป แดงเขียวน้ำเงินเอาไปให้หมดไป
And that's going to mean a booking for the player.
เหลือง ครับ เอาใครยิงดีวะ
Without question, it was not the best of challenges.
อินแล่อินแล่อินเลอร์อินแลนี่ก็ยิงฟรีคิกดีนะ ยิงแรงครับ แต่ผมว่าใช้ น่าจะหาสาน่าจะดีกว่า ยิง โอ้โห
Great look there.
จบครึ่งแรกไปเลยครับ
Goal. I think the keeper might have been.
หนึ่งศูนย์ นำอยู่ครับ รูปเกมต้องบอกว่าสูสี จัดมาครึ่งหลัง
So the referee's
ผมหลอก
happy, the players are in position, the second half gets underway.
ผมหลอก เอา เสียบอลเลยไม่น่าเล่น มายังแย่งคืนได้
Sturridge.
ดึงก่อน ดึงแล้วส่ง อุ้ยชิบหาย ได้อยู่ เอ้ย โอ้โห มือลั่น
Kieran Gibbs. That's a good challenge between the two of them there.
เดี๋ยว ดิ โห ไม่ ไม่แบบใจเย็นกันก่อน
Gonzalo Higuain.
อืมมา เดบรอย วิ่ง เอ้ย โอ้โห ผมว่าต้องเอาตัวพิ้วๆลงมาว่ะ
Espinosa.
เอ้
Gonzalo Higuain.
ย
Here's a chance to attack.
สวย อย่าพึ่ง สวย ไป
Well, his team
โอ้
do it. Referee says free kick.
มา อ้าวจะเปลี่ยน ตัวซะหน่อย ผมว่าตัวพิ้วๆลงมาดีกว่า อืม เอาเป็นอเล็กซิสกับเปโดดีกว่าครับ สเตอร์ลิตก็โอเคครับ แต่ว่าเปโดมันพิ้วมากๆครับภาคนี้ เดี๋ยวรอดู โคตรผิว อ้าว นี่เป็นไร มาแล้ว อย่างนี้เราก็เล่นลูกกลางอากาศไม่ได้ครับ แต่ไม่เป็นไร แม่งผิวจริง ผิวจริงไม่ได้ผิวเล่น
Pedro.
ผิวจริงไม่ได้ผิวเล่น
Gonna try it.
โอ้โห
Well, that's well wide from that angle, and his teammates aren't happy.
เกือบ
No, and you don't blame them.
บอกแล้วว่ามันผิวจริงไม่ได้ผิวเล่นนะครับ
I know.
เปโด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อึเอาเอาเอาตัดบอล เออ ชิบหายแล้วครับ
Gary Medel.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Trying to switch on the
โอ้ยมันหยอดมันหยอดมันหยอดมง คืนโก เอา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 
attacking power in this situation.
สกัดเกือบเอาเอาปามาอีกแล้วเหรอ
Taken on his man and beaten him.
สกัด เอ้ยลองจุดโทษ สกัด
That's a fine tackle.
เอ้ยส่งสวยส่งอีกที
Coutinho.
ออกไป วิ่งไปเปโด
Nice return pass.
เปโดเปโดมาอีกแล้ว
Pedro.
โอ้ยชิบหาย
He's got his tackle in.
มา
Ball's gone out now.
ทุ่มไป
Coutinho.
ส่ง
Kieran Gibbs.
โอ้โหนี่ก็สไลด์จัง
That's good support as they build this attack.
ช่องนี้
Hazard!
อือโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ
They stopped him in the nick of time.
อืม โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายแบ็คไปไหนวะเนี่ย
Here's Cristiano Ronaldo.
โอ้โหโดด้วย เดอะบอยใจเย็นใบเหลืองอยู่แล้วโอ้ยทำได้สวย
Easy on the eye, but in the end pretty easy to defend against.
สบาเลต้านี่ หายไปไหนกันไม่รู้ ส่งก่อนโอ้โหเกือบเกือบเกือบ
Coutinho.
โอ้โอ้โอ้
Lucas.
ใจเย็นใจเย็นสกัด เปโด
Pedro.
เปโด โอ้โหเอ้ยเก็บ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 ก่อน อึ เปโด โอ้
We'll start again with a goal kick.
ไม่ทันครับ อินและมงโอ้ยมงชงให้เขาทำไมสกัดสวย
Gonzalo Higuain.
ฮาซา แทงให้
Hazard.
ทันเร็วกว่า เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
Throw in here.
ทุ่มไป
Kevin De Bruyne.
อึ อึ เดี๋ยว มา
Slipped his man.
ยิงโอ้ยติดนิดเดียว
Managed to stop the ball going forward with that block.
ชิบหายละ defensive ก่อนครับนำอยู่
Cavani.
ใจเย็นๆ
Lucas.
โอ้ยโอ้ยมันเปิดเปิดล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรรับได้
Bread and butter work really by the goalkeeper.
ขว้างเร็วไปให้เปโด
He very confidently. He's having a good game.
เปโดเปโดต้อง
That's an easy interception
อ้าวยังได้ ฮาซา
because the pass wasn't really a very thoughtful one.
ส่งให้อ เล็กซิส อเล็กซิสหลบมา เปิด
Cross it!
โอ้ย จะเปิดเรียกซะหน่อยเอ้ายังได้อยู่เว้ย คูตินโย คูตินโยนี่ก็พิ้วเหมือนกันอ้าวแต่ไม่พิ้ว
Well, they look promising there in the wide area.
เท่า
The defender's done well.
เดี๋ยว
Lucas.
อึ ทำได้ดี
They're going to get the throw in. It's just not working out the way it is.
เควินเดอะบอยนี่ กลายเป็นตัวรับไปเลยครับลงมารับหลายจังหวะแล้ว
Michael.
สกัดสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวอีกที สวย
That's very good positional play, and he's uh,
เอ้ย สวยมากคีรันกิฟ
read the situation perfectly with that interception.
ฮาซาถ้าชี้ขนาดนี้
Eden Hazard.
อ้าว เอ้านึกว่าจุดโทษอุตส่าห์หยุดเล่น เออได้ได้แล้วครับบอกแล้วว่ามันได้ง่ายจุด โทษ
Penalty, I think it was clear-cut,
ไมคอนผมนึกว่าตั้งแต่จังหวะ
and
แรกครับ
the fact that the referee's not booked anyone,
แล้วก็ยังลุกขึ้นมายังได้อยู่
that a bit lenient?
แล้วก็ล้มไปอีก
Maybe, but
ทีหนึ่ง
on the plus side, I think he's showing a bit of common sense.
เรียบร้อยครับจุดโทษ
The penalty, I feel, is Punishment enough.
อือหือมีการกดดันด้วยแต่ผมว่าเขาน่าจะอยู่กลาง ซึ่งผมก็ต้องยิงไปทางอื่น เออโอ้โหเกือบนึกว่าจะอยู่กลาง บ้าบอคอแตก เฮ้ย สองศูนย์มาแล้วครับ ฮาซายิงจุดโทษจังหวะนี้
Top right-hand corner. Superb.
มีการหลอกด้วย อือ เกือบไปนะครับบุบเกือบไปนะบุฟฟอน ยิงได้ดี อีเดนฮาซาครับสองศูนย์มาละ
Just widen the margin here to two nil.
มา โอ้โหแม่งเบียดขนาดนี้ ตัดบอล เปโดอยู่ไหน เปโดอยู่ไหนครับเปโดอยู่นี่
Pedro.
ยิงยัดโอ้
Pedro comes out off the goalkeeper.
ยิงยัดโคตรยากครับไม่ใช่ฟีฟ่าออนไลน์สามอ้าวยังได้อยู่เฉย อุ้ย กระเด็น
Here in a scoring position, no doubt about that.
มุมนี้ ไม่น่าจะยิงได้ หรือว่าได้วะ ไม่น่าได้ครับเปิดดีกว่า โมงอุ้ยอเล็กซิสอเล็กซิสโอ้โหขาสั้น อือสวย ไม่เอาบอลวะมันจะกึกกึกงักงักอยู่ได้ตัดเกมไม่ได้ด้วยชิบหายละ อ้าวอ้าวตัดเกมจังหวะนี้
Beaten too easily there.
Kevin De Bruyne.
เอาไม่ส่งโอ้ยพลาดพลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Edinson Cavani.
อึ มา เปโดต้องวิ่ง
Pedro.
อย่าล้ำโอ้โห เกือบเกือบ ทุ่มมาครับ
Kieran Gibbs.
ใจเย็นๆใจเย็นๆคีแลนกิฟ โอ้โหไม่รู้จะหม่งได้หรือเปล่าแต่ เปิดไปก่อน
Here comes the cross. Trying to find Alexis Sanchez.
อือโอ้
He's going to need the physio for that.
เฮ้ย corner เหรอสวย
Maybe unable to carry on.
มาเอาบอลคนนึงใครวะ เนี่ย
That will be a corner.
เอ้า ตัววิ่งไม่ส่งเอ้าส่งมาได้อีกแกเอ้ามั่วไปหมด
Lucas.
สกัดสวย นาทีเก้าสิบบวกสามแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว
He's thrown the ball away to an opponent.
ส่งก่อน
Not deliberately, of course.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ สกัดสวยมากเดอะบอยโอ้โหเดอะบอยนี่สกัดหลายครั้งแล้วนะวันนี้
Zabaleta.
อุ้ยชิบหาย
He's cut out that pass.
อ้าวจบเกม ครับ
It's come to an end now as the referee blows the whistle for the half-time.
สองศูนย์ ไปครับผ่านเข้ารอบต่อไป สอง win แล้วครับถ้าสี่
Great day for them
win ได้ของดีมากครับ
to win the game and keep the opposition out.
Yeah,
เรียบร้อยไป man of the match เป็นใครครับ
no question the opposition weren't at their best today, but you still have to beat them.
น่าจะเป็น เดอะบอยป่ะวะ ไม่เดอะบอยก็ฮาซานะ
Hazard in his usual
มาดูกันครับ ปราบฮาซาครับเดบอยได้เจ็ด เปโดได้ห้าเองครับ เปโดไม่ค่อยได้ทำอะไรนอกจากเลี้ยงครับ ก็โอเคครับของเขาเป็นเมโลครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็กว่าจะได้เล่นแต่ละที FUT Draft ออนไลน์หาคนเล่นโคตรยากครับอย่างก็ฝากไว้ก่อนเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ